ในสถานการณ์ปัจจุบันครับการสร้างความสัมพันธ์และการนำกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์เป็นส่วนหนึ่ง ที่เป็นทักษะต่อเนื่องจากการพูดการสื่อสารจะเป็นอย่างยิ่งที่ต้องทักษะเหล่านี้ต้องมีการฝึกฝนและทำเป็นประจำลองผิดลองถูกบ้างสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างคอร์สออนไลน์นี้ครับผมก็ขออนุญาตทำหน้าที่เป็นโค้ชจะช่วยนำพาท่านเนี่ยเรียนรู้เทคนิคกระบวนการที่มีความสำคัญสามารถเติมเต็มในสิ่งที่เราเคยได้เรียนรู้มาก่อนให้ง่ายขึ้นชี้แนะแนวทางให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นและผมเองก็จะนำกิจกรรมที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในยุคออนไลน์มาปรับใช้กับการฝึกอบรมและกิจกรรม ทักษะการนำกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์และการใช้เทคนิคการนำเกม เป็นแนวทางที่ มุ่งตรงไปที่ ผู้ต้องการพัฒนาตัวเองเพื่อนำกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ภายในองค์กรเจ้าหน้าที่ฝึกอบรมในองค์กรวิทยากรหรือโค้ชที่ต้องการพัฒนาทักษะในกระบวนการสอนต่างๆประโยชน์ที่จะได้รับก็คือเพื่อเพิ่มทักษะความเข้าใจในการหลักการนำกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ นะครับเพื่อพัฒนาบุคลิกภาพในการเป็นผู้นำ ให้เป็นที่น่าเชื่อถือและก็มีทักษะและเทคนิคในการนำเสนอที่น่าสนใจ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ที่องค์ตรงกับองค์ความรู้ต่างๆสร้างความมั่นใจในการใช้เทคนิคในการนำเกมและกิจกรรม ถ้าฝึกฝนต่อเนื่องก็สามารถนำมาใช้เป็นวิชาชีพส่วนตัวของตัวเองได้ รายละเอียดสำหรับคอร์สนี้นะครับมีอะไรบ้าง นะครับเช่น กลุ่มสัมพันธ์มีประโยชน์อย่างไรความสำคัญของวิทยากรนำกิจกรรมการเรียนรู้บทบาทของวิทยากรนำกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ คุณสมบัติของวิทยากร ที่ดีที่ควรมี บุคลิกภาพของวิทยากรในการนำกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์จังหวะเสียงและพลังวิทยากรในการนำกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์การใช้ภาษานำกิจกรรมของวิทยากรนำกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์การใช้สายตาของวิทยากร การแสดงออกทางท่าทางของวิทยากรการบริหารเวลาของวิทยากรการเตรียมตัวก่อนนำกิจกรรมต้องเตรียมตัวอย่างไรการวางแผนการนำทีมเป็นกลุ่มต้องทำอย่างไร สำหรับมีเกมต่างๆในการใช้เอาไปแบบ ใช้ง่ายใช้จริงแล้วก็มีวิธีการสาธิตการขั้นตอน การดำเนินการขั้นตอนการประเมินผล ข้อควรระวังในการนำกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์แล้วก็มีความการแก้ความตึงเครียด ในการดำเนินกิจกรรม มีการปรับ mindset เรื่องของกระบวนการเรียนรู้ วิธีการจูงใจให้ผู้นำกิจกรรมเนี่ยได้คล้อยตาม นะครับ กลุ่มคนประเภทที่พร้อมลุยพร้อมมุ่งมั่นพร้อมกล้าหาญกลุ่มคนประเภทเงียบระวังตัวกลัวไม่มั่นใจกลุ่มคนประเภทกล้าเปิดเผยกล้าพูดสวนกับคิดต่าง เพราะฉะนั้นครับเราก็จะ หาพื้นที่ แล้วก็ให้พร้อมให้ทุกๆท่านเนี่ยลงสนาม มีโอกาสก็ทักทายมาหลังจากจบกิจกรรมการเรียนรู้ทางคอร์สออนไลน์ถ้าหากท่านต้องการที่จะเข้ามาสังเกตการณ์หรือมาเรียนรู้เพิ่มเติมจากวิทยากรตัวจริงก็สามารถทักทายมาได้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ กิจกรรม หรือคอร์สออนไลน์ทักษะการนำกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์และการใช้เทคนิคการนำเกมครับ